สวัสดีค่ะ Anchana ที่ดินระยองค่ะ วันนี้มีที่ดินแปลงเล็กนะคะ เป็นสวนทุเรียนอยู่ที่ตำบลสองสลึงค่ะอำเภอแกลง จังหวัดระยอง มานำเสนอนะคะ แปลงนี้น่าสนใจนะคะ เพราะว่าเป็นทุเรียนเนื้อที่1 ไร่ 2 งานนะคะ ขายยกแปลง 2 ล้านบาทค่ะ รูปแปลงสวยมากนะคะ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ด้านหน้าติดถนน 50 เมตร ด้านหลัง 60 เมตรนะคะ ความลึกประมาณ 43 เมตร สำหรับท่านที่ทำงานอยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะคะ สองสลึงค่ะ อยู่ห่างจาก IRPC ประมาณ 20 นาทีนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตยาวเลยนะคะ อยู่ใกล้ถนนสุขุมวิทนิดเดียวค่ะ ฝากติดตามช่อง Anchana ที่ดินระยองด้วยนะคะ เราจะนำที่ดินแปลงสวยๆมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ไปชมสวนกันต่อเลยค่ะ
1 ไร่ 2 งานนะคะ ขาย 2 ล้าน ก็มีทุเรียนหลายต้นนะคะ แล้วก็ด้านหน้าติดถนน เป็นถนนคอนกรีตนะคะ เข้ามาจากถนนสุขุมวิทประมาณ 200 เมตรนะคะ มีต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้ให้ผลผลิต ต้นทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วก็ต้นสวยนะคะ สมบูรณ์สามารถมีรายได้ได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะคะสำหรับท่านที่ต้องการจะสร้างบ้าน ก็สามารถสร้างบ้านในบริเวณตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีทุเรียน ล้อมรอบอยู่รอบๆบ้าน คือทำเลดีเลยค่ะ ตรงนี้ทำเลดีเลยนะคะใกล้ถนนสุขุมวิทค่ะ อยู่ที่ตำบลสองสลึง อำเภอแกลงค่ะ จังหวัดระยอง มีผลไม้ ให้ทานนะคะ แล้วก็มีต้นเล็กๆที่ปลูกเสริมอีกหลายต้นเลยนะคะ ต้นเล็กๆ อันเนี้ยที่ปลูกเสริมเข้าไปก็จะปลูกหลายๆต้น ด้านหน้าติดถนนประมาณน่าจะประมาณ 50 เมตรนะคะ ที่เคยวัด เดี๋ยวเราจะมีรายละเอียด พิมพ์ให้ทางด้านล่างอีกทีหนึ่ง พื้นที่สวยค่ะ เหมาะในการสร้างบ้านเลยนะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต แล้วก็มีพื้นที่สำหรับ สร้างบ้านตรงนี้เลยนะคะ มีพื้นที่สำหรับสร้างบ้าน มีรายได้จากสวนทุเรียน มีกินมีฝากเพื่อนที่ทำงานฝากญาตินะคะ1 ไร่ 2 งานค่ะ ขาย 2 ล้าน อยู่ที่ ตำบลสองสลึงนะคะอำเภอแกลงจังหวัดระยอง ด้านหลังก็ปลูกเพิ่มนะคะ ปลูกเพิ่มเข้าไป ท่านใดที่อยากทานผลไม้อย่างอื่นก็สามารถเอามาปลูกเพิ่มได้ จะเป็นเงาะ ลองกองมังคุด ก็สามารถเอามาปลูกเพิ่มได้เลย บริเวณตรงนี้มันมีพื้นที่เหลือพอให้ปลูกได้อยู่นะคะ มีทั้ง ที่สร้างบ้าน มีที่ให้สร้างบ้านตรงนี้นะคะ แล้วก็มีบริเวณที่ปลูกผลไม้เพิ่มใน ผลไม้ที่เราอยากจะมีให้อยู่ในสวนนะคะพืชหรือจะเป็นพืชผักสวนครัวผลมะละกอมะเขือ ชะอม เราก็ปลูกในพื้นที่ได้เลย หน้ากว้างพื้นที่ที่เหมาะมากๆนะคะ หน้ากว้างเลย ก็ แปลงนี้ก็จะใช้เป็นอันนี้ต้นลองกองนะคะ อันนี้ลองกอง มีทุเรียนที่ให้ผลผลิตแล้วหลายต้นเลยนะคะ สวยมากๆ แล้วก็ทำเลดีมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่สร้างบ้านนะคะ แล้วก็มีสวนผลไม้ แนะนำเลยนะคะ แปลงนี้อย่าพลาดนะคะ เหมาะมากๆทำเลดีสุดๆตำบลสองสลึงค่ะ อยู่ใกล้ อยู่ระหว่างกลางของอำเภอแกลงกับตัวเมืองระยองนะคะ อยู่ ไปทะเลก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาที จะเข้าตัวเมืองระยองไปเซ็นทรัลนะคะ ก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมง ไปอำเภอแกลงก็ประมาณ 20 นาทีนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามา ชมพื้นที่ ได้ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ห่างถนนสุขุมวิท 200 เมตร เหมาะมากๆเลย เหมาะสำหรับท่านที่กำลังมองหาที่สร้างบ้าน แล้วก็มีสวนผลไม้เล็กๆน้อยๆให้รับทานให้มีฝากเพื่อนที่ทำงาน มีพอขายได้นะคะ นี่นะคะ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต สนใจสอบถามค่ะ Anchana ที่ดินระยอง 099-110-5495 โทรสอบถามนัดชมพื้นที่ได้เลยนะคะ